สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องรุ่งวราพาเลาะครับ วันนี้พาทุกคนมา เลาะที่ทุ่งนานะครับ มาชมบรรยากาศ ทุ่งนาตอนเย็นๆครับ บรรยากาศดีๆครับทุกคน โอ้นี่ข้าวมันออกรวงแล้วนี่ นี่ฮะ ข้าวออกรวงแล้ว อืม ถ้าเป็นข้าวแบบนี้อีกไม่กี่เดือนนะเนี่ย อีกประมาณตอนนี้เดือน เดือนตุลาพฤศจิกาไปปลายเดือนน่าจะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย ออกรวงแล้ว รวงเป็น สีขาวเลย เนี่ยต้นนี้ก็ ข้าวสวยครับปีนี้ ต้นสูงสูงฮะเนี่ย เนาะยังมีน้ำอยู่นะครับเนี่ย มีน้ำอยู่ ข้าวสวยดิ ไอ้ข้าวเมื่อกี้มันออกรวงแล้ว อันนี้ก็เริ่มออกรวงแล้วครับเนี่ย เริ่มออกรวงแล้ว มีปลาด้วยนะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย มาดูตรงนี้ มีอะไรดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เขาใส่ไว้นะเนี่ย ดูได้มีปลาไหม มีอะไรบ้างอะ มีแต่หอยครับ เฮ้ยมีปลาด้วย ไปดูก่อน มีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยมีปลาด้วยครับทุกคนเนี่ย เนี่ย มีปลา มีปลาหมออ่ะ มีหอย อืมไม่ได้เอาอะไรมา มีหอยอุ้ย หลัง มีหอยก็มีปลาหมอ ก็ใส่ตรงน้ำมันไหล โอ้น้ำเต็ม เต็มสระเลยครับ น้ำเต็มเลย มีหอยเยอะมากอะเนี่ย อึ๊บ อืม น้ำลึกนะครับเนี่ย กลางๆเนี่ยน่าจะเป็นสองสามเมตรอะ สามเมตรสี่เมตรอะ น้ำลึก ดูข้าวอะ พวกข้าวข้างบนนี่มันออกรวงแล้ว นี่นี่ทุกคนรู้ไหมว่า มันคืออะไร ไขวจีหล่อฮะ จิ้งหรีด ไขวจิ้งหรีด อันนี้มันก้อน ไส้เดือนเนี่ย ไส้เดือน นี่เขาปลูกอะไรกันเนี่ย ต้นยางเนี่ยต้นยางนา อืม เนี่ย ตรงเนี้ย โอ้นี่ตรงนี้ก็ด้วย ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะฮะ นู่น น้องทิวมานู่นแล้วฮะ เดี๋ยวพามาดูปลา ดูกัน นี่แต่หอยครับ อืมนี่แต่หอย ไม่มีปลา มีแต่หอย เนี่ยข้าวมัน ออกรวงแล้ว อืมกี่ไม่กี่เดือน เดือนกว่าๆก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ อันนี้น้ำเนี่ย ตัวเนี้ยที่เราเคยมาตกปลา ที่เรามาตกปลากันปลาเยอะนะเนี่ย
จุดเลย
เป็นไงบ้าง
วิ่งมาเหนื่อยมากเลย
ฮะ
ตรงนั้นค่ะ
มันมีปลา
อยากตบมันเลย
ไม่ในตรงนี้มันเขาใส่ปลาไว้อยู่ นี่เดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้
โอ้โห
ฮะ
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
ก็ค่อยโดดไปดิ นี่โดดไป ข้ามไป
เนี่ยพระเจ้า
ฮะ เออไป เดินไป เนี่ยมัน
ใหญ่ด้วย
ก้อนไส้เดือนเนี่ย
ใช่ หนูชอบ
เนี่ยตัวไส้เดือนมันจะขี้ออกมา
หนูชอบ ไปเล่นมันแบบเนี้ยไม่รู้ทำไมมันสนุกดี
ไปเดิน
หนูจะทำลายบ้านของมัน
จะทำลายมันสงสารมัน
สงสัยเดี๋ยวเราก็ไปตกปลา
ไปเดินนี่ไงข้าวมันออกรวงแล้วพี่ทิว
นี่เหรอ
อือ
ไหน
นี่ไงเห็นไหมรวงข้าวเนี่ย
อืม
นี่ไง มันยังไม่แก่
มันก็ต้องไม่เขียนสิ่งที่โต
เดินลงไปตรงนี้กันโอ้ตรงนี้มีน้ำด้วยน้ำมันไหลอ่ะ
ทำไมน้ำมันถึงไหลล่ะ
ฮะ แต่ระวังนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีน้ำไง มีน้ำไอ้ตรงนี้น้ำมันเนี่ยมีท่อมีอะไรเนี่ยแต่ว่ามันไปไม่ได้น้ำไปไปนู่น ไปทางนู้นเลย น้ำ นี่โอ้ยไอ้รูจิ้งหรีดเยอะมากอ่ะพี่ทิว
เจอแล้ว
จิ้งหรีดเยอะมากเลยพี่ทิว
เยอะมากเปล่า
เยอะเยอะ ตามมาเร็ว
หนูเหยียบบ้านอยู่
ไม่ต้องเหยียบตามมาเลย นี่ฮะน้ำ เนี่ยถ้าฝนตกแรงๆเนี่ยมันจะข้าม คันนานี้ไปเลยนะเนี่ย อู้มันรกจริงๆเนี่ยนี่เป็นถนนครับทำไว้ สามปีแล้วถนนตรงนี้สามสี่ปีแล้ว รถเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวจะทำอีกปีนี้ เดี๋ยวจะทำให้รถมันวิ่งได้เลยเอารถยนต์เข้ามาได้เอารถเก๋งเข้ามาได้ เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้มันใหญ่ขึ้นไปเอาหินเอาอะไรมาใส่ เดี๋ยวตรงนี้จะขุดบ่อคิดว่าจะขุด จะขุดใหญ่เลยฮะเนี่ยตรงนี้นะ ทุกคนโครงการไม่รู้จะได้ทำตอนไหน เนี่ยตรงเนี้ย ยาวไปนี่ จะขุดใหญ่เลยเอาไว้กักเก็บน้ำแล้วก็เอาดินขึ้นไปข้างบน นี่ก็จะทำเป็นบ้านตากอากาศ <laughs> ความฝัน ตื่นเช้ามาก็มาชมทุ่งนา อันนี้ มันเป็นบ่อเหมือนกันนะเนี่ยก็คือบ่อตัวเนี้ยเอารถแมคโครตอนนั้นประมาณ สามสี่ ปีแล้วผมจ้างรถแมคโครขุดดินขึ้นมาเนี่ยเนี่ยตรงที่เดินเนี่ยฮะ ขุดดินขึ้นมานี่ก็ลึก ลึกนะฮะ ลึกอยู่แต่ก็ไม่ลึกมากอันนี้น้ำมีตลอดทั้งปี เพราะตรงนี้มันเป็นน้ำบ่อ น้ำแบบอะไรมันซึมใต้ใต้ทรายขึ้นมาเรื่อยๆมันดูดมันก็ไม่แห้งมันซึมออกมาจากใต้ดินตรงนี้นะฮะ มีปลาตลอดทั้งปีตรงนี้ แต่บ่อเล็กๆนี่โหรกมาก กลางวันก็มีคนเอาบัวมาเลี้ยงนะตรงนี้
อาจารย์
กินยงกินหญ้าครับ
ช่วยหนูที
ช่วยอะไรขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นหลังเอา ขึ้นหลังเลย ปึ๊บ โอ้ย ไปยังไงเนี่ยทีนี้ แต่ตรงนี้มันไปไม่ได้นะ มันจะเกาะอะตรงนี้
รองเท้า
เอา เอาลงก่อนทั้งนั้นอ่ะ
พ่อก็บอกว่าแล้วจะทิ้งรองเท้าทำไม
แล้วจะทิ้งทำไม
ไม่ได้ทิ้งมันหลุด
ก็เนี่ยมันรก หนูตามพ่อมา เอาใส่ดีๆ เดี๋ยวพ่อจะพาเดินลงตรงเนี้ย เอาขี่หลังมา
โห
ขี่หลังมาอุ้ยปลาครับทุกคนนู่นนะ
เห็นไหมล่ะ
ลมแรงๆเนาะ ลมเย็นดี ต้องมาแบกน้องทิวนะเนี่ย
น่ากลัว
อ่ะน้องทิวเป็นคนถือกล้องไงพ่อถือนิ่งๆนะถือได้แม่
ได้
เฮ้ยแต่ตรงนี้มัน มันเป็นน้ำอ่ะพี่ทิว
เฮ้ย
รองเท้าพ่อเปียกหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย จริง
เออ เปียกหมดแล้วอ่ะ เปื้อนเลยนู่นน่ะลอง เกงพ่อ
เฮ้ย หนูได้ยินเสียงปลา
ฮะ เออนู่นน่ะปลานู่นน่ะ
หนูได้ยินเสียง เหมือนเสียงน้ำอ่ะเหมือนเสียง
ปลาเยอะกบ กบน่า
เหมือนเสียงปลา
นะกบน่าจะเยอะนะ มีกบเราต้องมาใส่ใส่เบ็ดบ้างนะเนี่ย มันจะมีไหม
นี่นี่สิเบ็ด เดี๋ยวหนูทำให้
<laughs> อย่าไปจับคอพ่อเยอะเดี๋ยวหายใจไม่ออกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร อะไรอ่ะ ตัวอะไรเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้รกมาก เอาเดินเองได้ไหม
โอ้ย
เดินเองได้แล้ว ฮะไป
ถ้ามันมีนะอย่าลืมบอกด้วยนะ
นี่นี่ตรงนี้มันมีน้ำไหลเนี่ย
ใช่โอ้กางเกงพ่อสีขาว
เนี่ยตรงนี้มันเป็นรู อุ้ยก็รองเท้าหนูแหละถูก
โอ้
ก็รองเท้าหนูก็ถูกพ่อ
ก็พอแล้วพ่อก็จะบอกว่ามาเตะพ่อทำไม
ก็นั่นแหละก็หนูขี่หลังพ่อแล้วหนูเอารองเท้ามาใส่
มาใส่อะไร
ฮะ
หนูชอบไปเล่น
เนี่ยตรงเนี้ยพ่อ
กับพี่อะ
พ่อดูตรงเนี้ย มันมีปลา เนี่ย อันเนี้ย มันมีข้าวแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ข้าวออกรวงแล้ว เปิ้ล ข้าวออกรวงแล้ว
โหตอนนี้
ไปเดินก่อนออกหน้า ไปเลยไปเลยไปไม่ต้องไปเหยียบมัน
ก็มาสนุกนะ
เดินไปเลย โอ้ย รูจิ้งหรีดเยอะมากเลย มีหน้าแม่ขุดแป๊บเดียวได้ตั้งหลายตัว ยังมีน้ำอยู่นะครับทุกคนเนี่ย พาเดินชม อันนี้ฝั่งนี้ยังมีน้ำเยอะอยู่ มีปลานะเนี่ย น่าจะมีกบนะเนี่ย ต้นข้าวต้นใหญ่ๆสวยมากเลย
อ้าวแล้วหนูจะทิ้งรองเท้าทำไม
อืม โอ้ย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  เป็นอะไร เป็นอะไร
รองเท้าหลุด
ฮะ
รองเท้าหลุด
<laughs> ใครมาหนูนะ ใครมา รถหนู ดูดิ เปิดหมดดู น้องทิวขี่หลังแล้วเท้าเขาถูก
อ่า บาย ไหนพี่ไป
ไหนยายาย
คิวครับบ๊ายบายยายเอาอยู่ไหนอะ
บ๊ายบายค่ะยาย ไปกับพ่อดีกว่า
เพิ่งมาเพิ่งมา บ๊ายบายเดี๋ยวโทรไปเล่นด้วยใหม่
นี่มันอันนี้พี่ทิว
ครับนี่อะไร
อันนี้มันต้นตะไคร้
โอ้ ถ้าใครอร่อยไหมพ่อ
ตะ ตะไคร้ไงเอาไปใส่
อ๋อหอมหอมใช่ไหมพ่อ
ใช่ อันนี้ อันนี้หญ้าปลูกอันนั้นไง
โห
อย่าไปเหยียบมันนะ
ใช่เดินไปไงอ๋อตรงนั้น
เขาปลูกมันเทศไง
ข้างเราจะต้องเดินตรงรูนี้ใช่ปะ
ฮะ
ต้องเดินตรงรูนี้ใช่ปะ
ตรงร่องตรงร่อง
ตรงนี้
อ่า ต้องเดินตามร่อง เขาปลูกมันเทศครับในสวนมันเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมา เอามันกับย่า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปบอกว่าย่าไปเก็บมันกัน
มันเพิ่งปลูกมันจะมีมันได้ไง
โอ้ พ่อ ดูดิ
หืม
มันเทศเต็มเลย
ใช่ปลูกเต็มเลย
ทำไมถึงปลูกเยอะจัง
ปลูกมันเทศเนี่ยไว้กิน สองเดือนก็ได้กินแล้ว สองเดือนสามเดือนก็ได้กินแล้ว
แค่สามเดือนนะ
ฮะ
แค่สามเดือนนะ
เดินไปทางนี้ไปทางนี้ นี่เดินมาทางนี้อันนี้ต้นมะม่วง
เจ็บไหมล่ะ
ฮะอันนี้ก็ปลูกตะไคร้กับข่า ตรงนี้ฮะ ตรงนู้นตะไคร้เหมือนกัน ไปมาทางนี้ เดินมานี่ ระวังนะระวัง อันนี้ก็สวนข่าครับ ข่าที่เขาเอาไว้ต้มกินยอดมันอะ นี่เต็มเลย
เราไม่เคยมาอยู่ตรงนี้นะ
ปลูกข่า
ขาดกันดิ
สมุนไพรไทย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหมูมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวพาไปดูหมู
ต้มกินยอดมันอร่อย ฮะ
อยากไปดูหมู
มีกี่ตัว
ตัว
มีหมูกี่ตัว
มันมีแค่ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว อ้าววิ่งแล้วนู่นน่ะ
หนูไปดูมันก็วิ่งหนีเฉยเลย
ไหนอ่ะเอ้าไปไหนแล้ว สงสัยอาเจไปกินหมดแล้วมั้ง
อ๋อมันอยู่ตรงห้อง
โอ้ยไก่มันเยอะจังเลยอ่ะ
มันอยู่ในห้องนี้พ่อ
ยังไงหมู หมูป่าโอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากพี่เที่ยว
จริงเหรอ
นี่นี่นี่
โอ้โห อีลูกน่ารักอะโอ้ย
ตัวใหญ่นะ หมู
ว้าวเห็นเห็นเห็น พระเจ้าเอาข้าวให้มัน
ยังไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันนึกว่ามาให้อาหารมันมั้ง
นาย
อืม
ให้มันกินอะไรดีอะ
มันเดี๋ยว
พระเจ้าตามพระเจ้าตามมานี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูอาหาร
เนี่ยมันมันสงสัยมันคิดว่า คนจะมาให้อาหารมันอ่ะเนี่ยกี่ตัวเนี่ยสี่ตัวหนึ่งตัว สองตัว สามตัวสี่ตัว หมู นู่นนะมันรอนึกว่าคนจะมาให้อาหารมันมั้งเนี่ย นะ ใช่ไหม หนูจะขึ้นไปนะเดี๋ยวตกนะ มาดูได้มันมีเรื่องเดี๋ยวมันจะเดินตามนะ ฝั่งนี้มีไหมหรือว่ามันออกมาหมดแล้ว
ที่หนูเจอไข่มันอยู่ในคอก
มีสี่ตัว มันหมดแล้ว มันมีแค่นี้ มันก็เลยนึกว่าเรามาให้อาหารมัน
เฮ้ยพระเจ้าหนูเจอไข่ พระเจ้า
ฮะ
หนูเจอไข่ของหมูอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ไก่อะเยอะมาก
โอ้ไก่ตัวนั้นเอาไหม แต่ไม่เอาดีกว่ามันเป็น
มันเข้าป่าหมดแล้ว มันเข้า ลงไปทุ่งนาหมดแล้ว มันกินเม็ดข้าวหมดแล้วเนี่ย นู่นนะ นี่
โอ้แต่เขียวก็สวยดีนะ
ต้นมะขามคู่
ไม่เอาดีกว่ากลัวอะไร
เกิดมาก็เห็นแล้วฮะเนี่ย อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าปี ต้นมะขามต้นเนี้ย เกิดมาก็เห็นแล้วตั้งแต่เด็ก เกิดมาก็เห็นแล้วต้นนี้นะ ต้นคู่ มีลูกมะขามด้วย กว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลา
นี่มันนี่
หลายปีนะเนี่ย เกือบครึ่งชีวิตคนนะครับเนี่ย
เจ้าพระเจ้าพระเจ้า
ดูคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราปลูกเนี่ย โอ้โห อีกสามสิบปีถึงจะตัวเท่าต้นเท่านี้
อืม
ส่วนใหญ่คนทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วคนตัดทิ้งหมด
พระเจ้าพระเจ้าดูมานี่แล้วมานี่แล้วหนูจะพาไปดูอาหารหมู อาหารหมูอยู่ทางเนี้ย ไง
หมูมีสี่ตัวพี่บาย
อาหารหมู ฮะ
หมูมีอยู่สี่ตัว
อ้าวทำไมเหลือน้อยจัง
อาเจกินหมด เนี่ยมันนึกว่าเรามันจะให้อาหารมันนะเนี่ย นะ
อืม
มันวิ่งมาใหญ่เลยตั้งแต่มันหิว
มันก็ให้มันดิ
เอาอันไหนให้มันนะ
มานี่ดิหนู
ก็เอาหาหมู
หนูเจออาหารมันนะพ่อ
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวก็มีคนมาให้มัน ไปเดินไปทางนู้นเดี๋ยว
เนี่ยพ่อ
มันที่เผาขยะ
อืม
อันนี้ต้นอะไร
ฮะ
นี่ไง ต้นประดู่ เฮ้ยไม่ใช่ ต้นนี้ต้นอะไร อันนี้คือต้นพยุง เนี่ยไม้พยุง
อะไร อะไรคือต้นพะยูง
ต้นพยุงไงที่เขาขโมยกันสมัยก่อนอ่ะ
ฮะ
ต้นพยุงราคาแพง
จริงเหรอมันต้องขโมยด้วยเหรอ
เออเขาขโมยกันแต่ก่อน
ไม่น่ารักเลย
เขาเอาต้นใหญ่ๆมานะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนี้นะ
อืม
ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอบักหุ่งฮะ อืม อันนี้ต้นตะขบพี่ใบ
ใช่
แต่ก่อนต้นใหญ่ใหญ่
เล็กกระติ๊ดเดียว
อันนี้ก็ต้นไผ่ นี่ก็ทุ่งนา อันนี้เราอยู่สูงนะฮะ จริงๆต้นข้าวมันสูงสูง
พ่อพ่อพ่อ
นี่ก็กระท่อมไปนะ
หนูเจอเบ็ดแล้ว
ฮะ
หนูเจอเบ็ด เนี่ยเบ็ด
อืม
เนี่ย
ที่เราไปตกปลาเนาะ แต่วันหน้าจะเราจะพาทุกคนไปตกปลากัน บรรยากาศดีเนาะ มันครึ้มๆเหมือนใน ตัวจังหวัดฝนตกยังไงไม่รู้ บรรยากาศดีๆทุกคน เป็นไงหิว
วิ่งไปซะเหนื่อยเลย
ฮะ
เหนื่อย
ฮะ
ร้อนด้วย
หิวเหรอ
ร้อน เหนื่อย
บรรยากาศ
ฟังเฮ้ย
เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมครับ อีกไม่กี่เดือนก็ เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะ ข้าวดอเริ่มออกรวง นะครับก็ตามมาก็จะเป็นกข นะครับก็จะประมาณเดือนพฤศจิกาไปปลายเดือนกลางๆเดือนก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว ต้นต้นเดือนก็บางบาง บางอันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศทุ่งนาให้ทุกคนได้ชมครับไปแล้วสวัสดีครับ
ตีตี ดูดิอันนี้เขาอันนี้เขาให้ปีนเล่นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเอาไว้ปีนเล่น